ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest กันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการลองปรับทีมนะครับ โดยผมเนี่ยจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัวละคร damage หลักอย่าง ยุงแดงร่าง สอง มาเป็นทัตสึมากิร่าง สอง ส่วนเหตุผลที่ผมอยากลองปรับเปลี่ยนทีมเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้นะครับผมมันจะเป็นวันที่จะมีการแข่งในโหมดใหม่ ซึ่งผมเนี่ยได้ผ่านเข้ารอบโหมดนี้มาเป็นครั้งแรก คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสที่จะผ่านเข้ามาในเล่นรอบสุดท้ายนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่มีเวลาในการเก็บแต้ม แต่มาในรอบนี้นะครับผมไม่พลาดนะ ผมทำแต้มไว้สูงมากๆก็เลยได้เข้ารอบมา เป็นอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มนะครับและคนแรกที่ผมจะเจอเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้รูปโปรไฟล์ทัตสึมากิคนนี้ ซึ่งทีมเขาก็ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะ เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะครับอย่างเช่นเปลี่ยนยุงแดงมาเป็นทัตสึมากิร่างสองเพื่อว่าเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสองมันได้รับ buff โล่ถึกขึ้นจากโกเกสึจะทำให้มันสามารถยืนได้นานมากยิ่งขึ้น และก็จะมาทำการอัพ speed ให้เจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่าง เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับ เพราะทีมผมตอนนี้เนี่ยยังคงใช้เจ้าตัวละครหน้ากากหวานในการ buff ความเร็วอยู่ ส่วนถ้าจะถามผมว่าทำไมผมถึงไม่ใช้เจ้าตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนแทนหน้ากากหวานก็เพราะว่าเจ้าตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนของผมมันยังไม่มีอาวุธสามดาวแต่หน้ากากหวานเนี่ยมันมีอาวุธสามดาวแล้วนะครับ เพราะงั้นผมก็ต้องขอทำการใช้อาวุธสามดาวของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานให้มันคุ้มค่าก่อนเลยกันและชุดเซตความเร็วที่ผมได้เตรียมมาให้เจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่างเอเดดังผมเนี่ยก็จะเป็นชุดเซตนี้นะครับผมจะเป็นชุดเซตแฟลชประกายแสงที่จะมี option ความเร็วทั้ง สี่ ชิ้น ถึงแม้ว่าในสี่อันนี้เนี่ยจะมีถึงสอง option นะครับผมที่ option หลักเป็นป้องกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจในส่วนนั้นสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะเจ้าตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยหลักๆ ก็คือการเน้นความเร็วสำหรับเซตตอนนี้ที่ผมใส่เจ้าตัวละครหน้ากากหวานอยู่เนี่ยก็จะเป็นเซตนักบวชนะครับผมแต่ว่าของสีม่วงถึง สาม ชิ้นเลยนะ ก็เลยจะทำให้ความเร็วของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่างเอเดนางผมเนี่ยมันช้ากว่าคนจากเซิร์ฟเวอร์อื่นๆอยู่พอสมควร ก็ความเร็วหน้ากากหวานของผมตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบหก นะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้าผมทำการเปลี่ยนเป็นชุดแฟตนะครับผมที่เป็นของทองทั้ง สี่ ชิ้นเนี่ยความเร็วของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่างเอเดนางผมมันจะดีดขึ้นไปได้ที่เท่าไหร่ หลังจากได้ทำการเปลี่ยนเซตแล้วเนี่ยความเร็วของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานก็ดีดขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก เลยนะ เรียกว่าความต่างของชุดระดับสีม่วงกับสีส้มเนี่ยมันห่างกันพอสมควรเลยนะครับผมในเรื่องความเร็ว แล้วก็กลับมาดูกันที่ตัวละครทันร่างสองที่ผมจะนำเข้าทีมหลักกันนะครับผมว่าตอนนี้ทันร่างสองที่ผมจะใช้ในคลิปนี้เนี่ยมันมีค่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับก็ค่าพลังโดยรวมจะอยู่ที่ ห้า ล้าน พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับผมพลังป้องกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอช พี สองล้านเก้าแสนแปดหมื่น ความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า อัตรา critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลือดของตัวละครทัตสึมุกิเนี่ยผมก็พยายามดันให้มันมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับอันนี้ตาระดับ S เนี่ยผมก็ได้อัพไว้ที่ หก ดาว ซึ่งมันก็ตันแล้วไม่สามารถอัพไปได้มากกว่านี้แล้วเซตอุปกรณ์เนี่ยผมก็จะใส่เป็นชุดเซตป่าเถื่อนนะครับก็เหตุผลที่ผมใส่ชุดเซตป่าเถื่อนเนี่ยก็เพราะว่าผมโยกเอาไอเทมจากเจ้าตัวละครยุงแดงมาใส่ตัวละครทัตสึมุกิร่างสองก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนตัวแบกจากยุงแดงร่างสองมาเป็นทัตสึมุกิร่างสองเนี่ยเราจะสู้ใครไหวไหม และก็จะชนะคนที่มีค่าพลังใกล้เคียงกันได้หรือเปล่า แล้วก็จะมาทำการ test กันใน พี วี พี นะครับผมก็สับค่าพลังรวมทีมผมตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นนะ หลังจากที่ใส่เจ้าตัวละครทัตสึมิกิร่างสองมาแทนยุงแดง คนแรกที่จะทำการท้าสู้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นคุณ อาร์ วัน ซึ่งทีม พี วี พี ของคุณ อาร์ วัน เนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนเจ้าตัวละครยุงแดงร่างสองออกแล้วใส่ทัตสึมิกิร่างสองเข้ามาเรามาดูกันว่าทัตสึมิกิร่างสองเนี่ยมันจะสามารถแบกทีมได้เหมือนยุงแดงหรือเปล่ากดท้าสู้ไปเลยครับ เริ่มเกมมาเนี่ยก็จะเป็นที่ผมได้เปิดก่อนด้วยเจ้าตัวละครหน้ากากวาร่าง เอส เอส อาร์ นะครับที่ได้รับการอัพ speed เพิ่มขึ้นมาแล้วทำการ ulti แล้วก็ตีไปใส่หมาเฝ้าบ้านแมนหนึ่งทีสองทีนะครับผมและหลังจากนั้นจีนอร่าง เอส เอส อาร์ ผมก็เข้าไปทำการ ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามแต่ damage ก็ติดโล่ไม่เข้าเลยนะครับโดนเจ้าตัวละครอย่างแฟลชประกายแสงคุณอาวันสับกลับมา ทัตสึมิกิยกไปนะครับผมแต่ว่า damage ก็ไม่เข้านะครับแถมแฟลชประกายแสงคุณอาวันเนี่ยไม่ติดสถานะ damage ต่อเนื่องด้วยแล้วก็ได้ปาดมาแถวหน้าที่ผมติดบทขี้ไปสองตัวยุงแดงเข้ามาไล่ตีใส่ซอมบี้แมนโล่แตกไปโกเกสึเข้าไปต่อยต่อนะครับ damage สามล้านหนึ่งแสนโดนแฟลชประกายแสงสับกลับมาเหมือนกันต่อไปจะเป็นจีนอสฝั่งคุณอาวันยิงมาใส่ทีมผมนะครับยิงมา damage เข้าที่เจ็ดล้านสี่แสน ยุงแดงเข้ามาไล่ตีต่อ damage เข้าไปอีกหนึ่งล้าน ไซแมนเข้าไปยิงธรรมดาใส่หมาเฝ้าบ้านแมนแต่ก็ติดสถานะต้านทาน หมาเฝ้าบ้านแมนปาดกลับมา damage เข้าที่เจ็ดล้านนะครับผมยุงแดงเข้ามาไล่ตีใส่ปู่บอมผมแต่ก็ยังติดโล่อยู่ ยุงแดงเข้ามาปาดใส่จีนอสแถวหลังนะครับผมปาดมา damage ห้าล้านเจ็ดแสน เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าฝั่งคุณอาวันก็จะโดนการระเบิดจากสถานะ damage ต่อเนื่องของทัตสึมิกิแล้วเลือดหายกันไปคนละนิดคนละหน่อยอยู่นะครับ ยุงแดงฝั่งคุณอาวันก็ได้ไล่ตีมาเรื่อยแล้วก็เข้า turn ที่สองแล้ว turn ที่สองเนี่ยก็จะทำการ buff โล่ให้หนาขึ้นนะครับผมอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้ากากวันทำการตีแล้วก็ตีไปหนึ่งที่จีนอตเข้าไปทำการ ulti ต่อใน turn ที่สองรอบนี้ damage ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิม โดยแฟลชประกายแสงสับกลับมานะครับผมทัตสึมิกิยกต่อใน turn ที่สอง รอบนี้นะครับผมติดสถานะสนามพลังทั้งหมดถึงหกตัวแฟลชประกายแสงคุณอาวันสับกลับมานะครับก็ไม่เข้านะยังคงติดโล่ยุงแดงไล่มาต่อก็ยังคงติดโล่เหมือนเดิม โกเกสึ ulti ใน turn ที่สองรอบนี้ damage เข้าสองล้านและก็โดนแฟลชประกายแสงสับกลับมา จีนอสฝั่งคุณอาวัน ulti ใน turn ที่สองนะครับผม ulti มารอบนี้ damage ไม่เข้าติดโล่ทั้งหมด ยุงแดงไล่ตีใส่จีนอสก็ยังไม่ตายนะครับยังเหลือเลือดอยู่นิดหน่อย ซอยแมนยิงธรรมดาใส่หมาเฝ้าบ้านแมนติดสถานะกระดูกหักไปโดนหมาเฝ้าบ้านแมนปาดสวนกลับมา damage เข้าที่สี่ล้านเจ็ดแสน ยุงแดงเข้ามาปาดเจ้าตัวละครจีนอสผมใน turn ที่สองรอบนี้นะครับผมปาดไปติดไม่ดับเป็นที่เรียบร้อย โกเกสึเข้ามาตีธรรมดาใส่ปูบอมยุงแดงก็ไล่ตีต่อซึ่งผมก็ยังมองว่าเจ้าตัวละครยุงแดงเนี่ยยังโกงกว่าทัตสึมิกิร่างสองอยู่นะครับตรงที่มันสามารถไล่ตีได้เข้า turn ที่สามนะครับผมทัตสึมิกิร่างสองผมก็ได้ทำการยกก่อนจีนอสเพราะตอนนี้จีนอสเนี่ยติดเครื่องไม่ดับไป โดยแฟลชประกายแสงสับกลับมาเหมือนเดิมนะครับและแฟลชประกายแสงก็ปาดมาในรอบที่สองรอบนี้ก็ยังคงติดโล่อยู่ ยุงแดงเข้ามาไล่ตีรอบนี้ damage เข้ามาที่สองล้านหกแสนเจ้าตัวละครปู่บอมผมก็เสีย passive ไม่ย่อท้อไป โกเกสึ ulti ไปในรอบนี้ damage ไม่เข้านะครับผมติดโล่โดยแฟลชประกายแสงสับกลับมาแล้วก็ระเบิด damage ใส่จีน้อยเข้ามายิงใน turn ที่สามนะครับผมฝั่งคุณอาวันยิงมา damage หนึ่งล้าน ยุงแดงเข้าไปปาดต่อรอบนี้ damage สามล้าน ซอยแมนทำการสะบั้นแคนนะครับก็ถ้าซอมบี้แมนได้ออก skill แบบนี้เนี่ยเจ้าตัวละครจีนอสผมก็จะไม่ได้ออก skill นะเพราะว่าลูกไฟไม่พอและหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งคุณอาวันก็ตายไปจากการโดนเผาไหม้ ยุงแดงเข้ามาปาดใส่เจ้าตัวละครหน้ากากหวานทีมผมแต่ก็ยังไม่ตายนะครับผมยังได้โล่ในการช่วยรับ damage เอาไว้อยู่เข้า turn ที่สามนะครับตอนนี้ทีมผมเนี่ยเหลือตัวละครมากกว่าที่ห้าตัวนะครับแต่ว่าเจ้าซอมบี้แมนเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่ไม่ต้องนับก็ได้นะเพราะมันก็จะตายเกิดอยู่แบบนี้นะครับจีนอสทำการ ulti ไปใส่ฝั่งตรงข้ามใน turn ที่สี่นะครับผมแต่ก็ยังไม่มีใครตายแถมยังไม่สามารถทำ damage ทะลุโล่ได้ด้วยซ้ำทัตสึมิกิทำการยกต่อนะครับรอบนี้ก็ติดสถานะสนามพลังไปทั้งทีมสถานะสนามพลังระเบิดใส่แฟลชประกายแสงก็เกือบตายเหมือนกันนะครับแต่ว่าแฟลชประกายแสงคุณอาวันก็ยังไม่ตายแล้วก็ได้ปาดมาส่งผลให้ซอมบี้แมนทีมผมเนี่ยลงไปนอนโกเกสึทำการต่อยต่อนะครับ แต่ก็ไม่เข้านะครับผมเพราะว่า damage ติดโล่ มาดูกันที่จีนอสคุณอาวันยิงมาในรอบนี้นะครับผม damage เข้ามาที่สี่ล้านหกแสนหน้ากากหวานผมโดนยุงแดงไล่ตีก็เรียบร้อยนะครับทีมผมตายไปหนึ่งตัวตอนนี้ตัวละครก็เท่ากันแล้วนะครับผมที่สี่ต่อสี่ ยุงแดงปาดมาในรอบนี้ปาดใส่จีนอสผมก็หายไปตอนนี้ทีมผมเนี่ยก็เหลือสามต่อสี่แล้วนะครับผมเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดและโกเคสึก็ใกล้จะตายตามไปแล้ว เข้า turn ที่ห้านะครับผมแฟลชประกายแสงปาดมาที่โกเกสึแล้วก็เรียบร้อยโกเกสึทีมผมตายไปจีนอสคุณอาวันยิงมาต่อนะครับ โล่หนาๆของทัตสึมิกิก็รับ damage ไม่ไหวแล้วก็โดนยุงแดงไล่ตีตายไปจบใน turn ที่ห้าจากเกมเมื่อกี้เราก็จะเห็นได้แล้วนะครับผมว่าเจ้าตัวละครทัตสึมิกิร่างสองเนี่ยโล่มันค่อนข้างบางพอสมควรนะนี่ขนาดตอนไปท้าสู้กับคุณอาวันเนี่ยผมสลับตำแหน่งให้เจ้าตัวละครทัตสึมิกิร่างสองเนี่ยไม่โดนยุงแดงปาดตั้งแต่ใน turn แรกนะครับผมแต่พอมันโดนยุงแดงปาดใน turn ที่ห้าเนี่ยโล่มันก็แตกในทันทีผมคิดว่ายังไง meta นี้เราก็ต้องเลือกใช้เจ้าตัวละครยุงแดงร่างสองมากกว่าทัตสึมิกิร่างสองนะครับก็ว่าสับคลิปในการมาลองใช้เจ้าตัวละครทัตสึมิกิร่างสองนะครับผมแทนยุงแดงในการลงโหมดใหม่ของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยกันส่วนตัวผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนกลับไปใช้เจ้าตัวละครยุงแดงเหมือนเดิมดีกว่านะครับเพราะเจ้าตัวละครยุงแดงถึงแม้ว่ามันจะบางมันก็ยังมี skill ในการไล่โจมตีที่จะสามารถทำการฮิวเลือดมันได้เราก็จะเห็นได้ว่าการระเบิด damage ของเจ้าตัวละครทัตสึมิกิร่างสองถึงแม้ว่ามันจะทำ damage เข้าเลือดก็จริงนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวละครยุงแดงต่อให้มันโดนระเบิด damage แล้วก็เสียเลือดไปแล้วมันก็ยังสามารถทำการไล่โจมตีเพื่อฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองกลับขึ้นมาได้ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ